เป็นไผ่เลี้ยงพี่น้อง มื้อนี้มีผู้มาสับซอยคือเก่าจ้ะ นี่ พ่อใหญ่ละว่างก็เลยได้มาสับซอยตอนนี้ก็สินอพ่อใหญ่แล้วละจ้ะ เพราะว่าเขาออกตั้งแต่หัวปีเลยเนี่ย นี่ คนนี้มีหลายนออยู่จ้ะ เขากำลังสิออกพี่น้อง เมื่อวานนี่อย่างสั้นๆอยู่เด้อเนี่ย พอเฮา เว้นแค่มือเดียวก็บักยาวแล้ว เขายาวไวเนาะจ้ะ หน่อไม้เลี้ยงนี่ยาวไวเด้อถ้าดินซุ่ม นี่อันนี้เป็นกอหน่อไม้ที่อยู่แต่โดนๆแล้วพี่น้อง มาแต่เริ่มต้นโมเลยเนี่ย เขาก็สิขึ้นโคนนะพี่น้องขึ้นโคนคือกอสูงขึ้นมาแบบนี้เลยจ้ะ มีพี่น้องถามว่าบ่ตัดลำจากแค่ตี ย้ายกอไผ่เจ้านะสั้น ลำก็บ่ค่อยได้ตัดหรอกจ้า เพราะว่า มันอยู่บ้านเอิ้นมันเป็นไม้อ้วเนาะพี่น้องเวลาเขาตัดลำลำเขาก็สิเหี่ยว หรือว่ายุบลงนะจ้า มันเป็นอย่างก็เป็นไง
โกงทึกลมอ่ะ ไม่ไกลห้อยแล้วมันโกงลำบวกแข็งแรง
แต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้ประโยชน์อยู่บ้านเราก็ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าพ่อค้าที่เขาเจ้าซื้อลำไม้นะเขาเจ้าว่า มันมันอ่อน มันอ้วน้ำ นี่มันก็สิกอใหญ่อยู่แบบนี้เลยพี่น้อง แต่ถ้าเราเอาไปใส่แบบเห็ดข้างแตงข้างบักทั่วข้างอย่างเขานั้นได้ค่ะได้ผลอยู่เขาก็สินอใหญ่แบบนี้เลยหน่อไม้นะ เพราะว่า เบิ่งออกอยู่กลางกอเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าใจก็อยากมาตัดแต่งอยู่หรอกจ้ะแต่ต้องใช้เวลาโดนเพราะว่าเขากอใหญ่แล้วเบิ่งด้วยล่ะ อย่างใหญ่ ขึ้นโคนพร้อม ขึ้นโคนคือคล้ายๆมันเป็นโพนขึ้นมาเลยเด้อพี่น้อง
นั่นนะ
เป็นจอมขึ้นมาบักสูงเลยจ้ะ จากที่ดินนะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา เบิ่งบรรยากาศในสวนไผ่ ก็สิหกแบบนี้เลยพี่น้อง แล้วก็เป็นดินที่ อุดมสมบูรณ์เนาะเพราะว่าเราปลูกตั้งแต่ไผ่เขาก็สิมี มีใบมีหยังหล่นลงมา ถึงไม้ที่ ต้นไม้น้อยๆที่เราบ่ได้ตัดเบิ่งเขาก็สิหล่นลงมาเฮ็ดให้ดิน ดินร่วนซุยดีหน่อไม้ก็สิหน่อใหญ่ นี่ เป็นกอแบบ กอแบบบ่ บ่เป็นขั้นเทียบกับคนก็วัยกลางคนแล้วเนาะจากกอกอไผ่เลี้ยงนะ เพราะว่าเขาอยู่มาโดนแล้วพี่น้อง เขาก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาคือว่าน่ะ ฮอดเวลาเขาก็เอานอเขาแน่ เขาก็ออกมาให้เอาดีดีล่ะ นี่ เวลาเรามาเอากะ เก็บบ่แตกต่างหยังกับหน่อไม้อยู่ภูเนาะพี่น้อง เก็บบ่แตกต่างกับหน่อไม้ป่า เพราะว่าเวลาเราเอาเราก็สิได้หมุนเอาแบบนี้นะ อันนี้อยู่สวนของเรา ที่เหลียวเห็นอยู่ข้างล่างนั่นก็คือห้วยจ้ะ เป็นห้วยตามธรรมชาติ ดินเขาก็สิอยู่ประมาณนี้เลยเราฟัง เราแต่ฟังห้วยพี่น้อง นี่น่าสิเป็นเหตุผลว่าเป็นอย่างหน่อไม้คือหน่อใหญ่เนาะ เวลาน้ำเขาพัดดินพัดโคลนพัด ขี้เลนมาจังซี่ก็พัดมาจากภูเขาก็สิมาสะสมอยู่แบบนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นใบไม้ใบไผ่ นี่พี่น้องว่าอยากมา อยากมาเบิงสวนไผ่ว่าซั่นจ้ะ บ่ต้องมาเบิงยากเลยเนี่ยพี่น้องมึงด้วยบ่มีอีหยังเป็นตาเบิง ไผ่ก็ก่อเก่าๆเก่าแท้ๆเด้อพี่น้องมีถึงลำที่ เขา ผุพังแล้วก็มีเพราะว่าเขาบ่ได้แต่งบ่ได้ทำความสะอาดบ่สวยงามคือสวนไผ่ของเพิ่นเลยจ้ะ เวลาเขาเอาเขาก็สิ เขาถนัดแบบนี้เนาะพี่น้อง อันนี้อันนี้
อายุเท่าไหร่ก็ขอให้นะ
อันอันอันนี้ต้นขัดเข้าก็มีมึงด้วยล่ะฮอดยามเขาเป็นดอกหอมๆเด้อพี่น้อง บรรยากาศเหมือน อยู่ในป่าแท้ๆเลยจ้ะ อหย่างเกาะพะไง
อายุก็ซ้ำ กับผู้สับอยู่นี่นะ
โอ้
สิบสี่สิบห้า
<laughs> สิบสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องผู้สับหน่อไม้
อายุขอให้ก็ได้